สวัสดีค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่า โรคจิตเวชที่พบเจอและมีโอกาสกลับมารักษาซ้ำมากที่สุด คือโรคอะไร มีลักษณะอาการเป็นอย่างไร รักษาได้หรือไม่ และมีวิธีป้องกันอย่างไร เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ จากข้อมูลกรมสุขภาพจิตพบว่าโรคที่พบมากและมีการกลับมารักษาซ้ำมากที่สุด มีผู้ป่วยมากถึง ยี่สิบหก ล้านคน หรือร้อยละ เก้าสิบ หากเทียบประชากรในประเทศไทย คาดว่ามีผู้ป่วยมากกว่า สี่แสน ราย คือโรคจิตเภทนั่นเอง โรคจิตเภท หรือชื่อภาษาอังกฤษคือ schizophrenia เป็นโรคของสมองอย่างหนึ่งที่มีความผิดปกติของสารสื่อประสาท ซึ่งการทำงานของสมองจะเป็นปกติได้นั้น ต้องอาศัยสารสื่อประสาทมีอยู่หลายชนิดทำงานอย่างเป็นระบบและสมดุล ในผู้ป่วยจิตเภทพบว่าระดับของสารสื่อประสาทเกิดความไม่สมดุล ทำให้สมองที่รับรู้ควบคุมการทำงาน ด้านความคิด อารมณ์ และพฤติกรรม ทำงานผิดปกติ ทำให้บุคคลรอบข้างไม่เข้าใจในสิ่งที่ผู้ป่วยกำลังคิด อาการของโรคจิตเภทสามารถแบ่งได้ดังนี้ กลุ่มอาการด้านบวก หรือที่เรียกว่าชนิดเฉียบพลัน และอาการด้านลบ หรือที่เรียกว่าชนิดเรื้อรัง อาการด้านบวกหรือชนิดเฉียบพลัน คือความคิดความรู้สึกที่ไม่ปกติและเกินความจริง ได้แก่ อาการประสาทหลอนทางหู ตา และอื่นๆ ส่งผลให้การรับรู้ผิดไปจากความเป็นจริง อาการหลงผิด มีความเชื่อที่แปลกไม่เป็นความจริง เชื่อว่าตนเป็นผู้ที่มีตำแหน่งสูงส่ง อาการความคิดผิดปกติ ความคิดที่ขาดการต่อเนื่อง พูดไม่เป็นเรื่องเป็นราว อาการหวาดระแวง หรือพฤติกรรมผิดปกติ ระแวงกลัวมีคนมาทำร้าย จนอาจทำให้มีพฤติกรรมก้าวร้าว อาละวาด อาการด้านลบ หรือชนิดเรื้อรัง คืออาการที่แสดงน้อยกว่าคนปกติ หรือทำหน้าที่ลดลง ได้แก่ การปลีกตัวออกจากสังคม กลายเป็นคนที่เก็บตัว ไม่พบปะผู้คน การตอบสนองที่เฉื่อยชาลง อยู่เฉยๆทั้งวันโดยไม่ได้ทำหน้าที่ใดๆ การแสดงออกทางสีหน้าที่เฉยเมย ไร้ซึ่งอารมณ์ สิ่งกระตุ้นที่ทำให้เกิดการเจ็บป่วย มีอะไรบ้าง เราไปดูกันนะคะ หนึ่ง ขาดการรับประทานยาหรือขาดวินัยในการรับประทานยาให้สม่ำเสมอ สอง ขาดการบำบัดรักษาอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดอาการกำเริบ สาม สิ่งแวดล้อมที่ทำให้เกิดความเครียด สี่ ครอบครัวปฏิเสธการดูแล ห้า ผู้ดูแลขาดความรู้ ความเข้าใจ และความพร้อมในการดูแลอย่างเหมาะสม หก การใช้สารเสพติดทุกชนิดเข้าสู่ร่างกาย รักษาด้วยการกินยาหรือฉีดยาอย่างสม่ำเสมอ เนื่องด้วยการกินยาหรือฉีดยาคือการให้สารสังเคราะห์เข้าไปปรับสมดุลของสารสื่อประสาทให้เป็นปกติ ทำให้การทำงานของสมองเป็นปกติ อาการต่างๆก็จะหายไป นอกจากที่ว่ามาแล้ว ผู้ดูแลก็มีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างลักษณะนิสัยที่ดี เพื่อป้องกันการกลับมาป่วยซ้ำ หนึ่ง ดูแลให้ผู้ป่วยรับประทานยาตามคำแนะนำของแพทย์อย่างสม่ำเสมอ สอง สนับสนุนการบำบัดรักษาอย่างต่อเนื่อง พบแพทย์ตรงตามที่นัดทุกครั้ง สาม งดเว้นสุรายาเสพติดทุกชนิด เนื่องจากสารเสพติดมีผลต่อการทำลายประสิทธิภาพของยาจิตเวช อีกทั้งยังทำลายความสมดุลของสื่อประสาทจากที่จะหายกลายเป็นอาการเรื้อรัง สี่ ผู้ดูแลต้องหมั่นสังเกตอาการผิดปกติของผู้ป่วย หากพบความผิดปกติ เช่น พูดคนเดียว อาละวาด หรือมีอาการรุนแรง ควรรีบพาผู้ป่วยไปพบแพทย์ทันทีนะคะ ห้า หลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์ การสื่อสารทางลบต่อผู้ป่วยในทางที่ไม่ดี ทั้งคำพูด น้ำเสียง ท่าทางอาจจะส่งผลกระทบ และกระตุ้นให้ผู้ป่วยมีอาการได้ หก เสริมกิจกรรมที่มีเป้าหมายชัดเจน เช่น การทำกิจวัตรประจำวันด้วยตัวเอง การส่งเสริมให้ผู้ป่วยทำงาน การประกอบอาชีพ เพื่อลดการไม่คิดมาก ฟุ้งซ่าน เจ็ด การให้กำลังใจ และส่งเสริมให้ผู้ป่วยรู้สึกมีคุณค่า สร้างความมั่นใจ โดยกระตุ้นให้ผู้ป่วยได้รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เช่น ทำความสะอาดบ้าน เมื่อผู้ป่วยทำสำเร็จ ควรกล่าวคำชื่นชม แทนการตำหนิติเตียน โดยไม่มีเหตุผล แปด ฝึกทักษะการผ่อนคลายความเครียด ความเครียดทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับของสารสื่อประสาท จนอาจถึงขั้นเสียสมดุลได้ การจัดการกับความเครียดด้วยวิธีง่ายๆ เช่น การฝึกสติ หรือการฝึกลมหายใจ การผ่อนคลายกล้ามเนื้อ เก้า ส่งเสริมให้ผู้ป่วยสามารถระบายความรู้สึกคับข้องใจ เช่น การได้พูดความรู้สึก มีคนรับฟัง พูดคุย เข้าใจ เห็นใจ มอบความรักความอบอุ่นแก่ผู้ป่วยตามความเหมาะสม หรือให้ผู้ป่วยระบายความโกรธ เช่น การเล่นกีฬา การออกกำลังกาย เพราะสุขภาพกายที่ดีจะช่วยให้ไม่ตกอยู่ในความโกรธได้ง่าย ไม่เพียงแค่ผู้ดูแลที่ยังมีบทบาทในการดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด แต่ยังรวมไปถึงบทบาทของชุมชน ที่จำเป็นต้องเปิดโอกาสให้ผู้ป่วยได้รับการพัฒนาศักยภาพ ให้สามารถทำหน้าที่ทางสังคม และส่งเสริมกิจกรรมให้ผู้ป่วยเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อลดการตีตราจากสังคม ลดการเจ็บป่วยซ้ำ และลดความรุนแรงในชุมชน อีกทั้งยังช่วยคืนคุณค่า ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับผู้ป่วย เนื่องจากผู้ป่วยจิตเภทเป็นผู้ป่วยที่ต้องดูแลในระยะเวลายาวนาน บางครั้งทำให้ญาติหรือผู้ดูแลเกิดความเหนื่อยล้า ทั้งกายและใจ จึงแนะนำแนวทางปฏิบัติด้วยหลัก สาม อาร์ เมื่อดูแลผู้ป่วยจิตเภท ดังนี้ หนึ่ง Relax ผู้ดูแลควรได้มีโอกาสพักผ่อน ผ่อนคลายจากภาระหน้าที่การดูแล ควรให้ผู้ดูแลคนอื่นช่วยดูแลผู้ป่วยแทนบ้าง หรือจัดการตัวเองเผื่อได้มีเวลาพักผ่อน สอง Release เมื่อผู้ดูแลรู้สึกเหนื่อยล้า หรือท้อแท้เบื่อหน่าย ควรบอกเล่าระบายความทุกข์ใจ หรือปรึกษากับคนที่ไว้วางใจ หากมีอาการเครียดมากจนรบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน ควรปรึกษาแพทย์หรือบุคลากรทางสาธารณสุข สาม Refresh หรือ Reframe ผู้ดูแลต้องมีความพร้อมในการดูแลผู้ป่วย โดยยอมรับกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับตนเอง มองว่าผู้ป่วยท่านอื่นก็มีความทุกข์เช่นกัน การเข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ระหว่างผู้ดูแลจะได้รับกำลังใจ ความรู้ และวิธีการปรับตัวปรับใจได้ดีขึ้น เห็นไหมล่ะคะว่าทุกๆปัญหาล้วนแล้วแต่มีทางออกทั้งสิ้น กำลังใจก็ถือเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตต่อไป หมั่นให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เชื่อว่าผู้ดูแลทุกท่านจะสามารถผ่านบททดสอบครั้งนี้ไปได้อย่างแน่นอน ชีวิตอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิด แต่ชีวิตอาจจะเป็นอย่างที่เราทำ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกความทุ่มเทของคนดูแลทุกท่านนะคะ เพราะเราเชื่อว่าหนึ่งแรงทุ่มเทของผู้ดูแลเท่ากับสิบพลังใจของผู้ป่วยนั่นเองค่ะ